ตอนนี้ผมอยู่ที่ Cambridge นะครับ เรามาที่ CSVPA ครับ เป็น Cambridge School of Visual Performing Arts โรงเรียนสอนศิลปะนะครับสำหรับเด็กนักเรียนที่อยากจะเรียน Foundation นะฮะเรื่องของ Fashion Design ออกแบบกราฟิก หรือแม้กระทั่ง Fine Art หรือการละคร ตรงนี้คือที่ที่เหมาะมาก เรามีนักเรียนอยู่ที่นี่ ไม่รู้ว่าน้องจะยังอยู่ตรงนี้ไหม เดี๋ยวเราแอบไปย่องไปดูกันไปครับ ตรงนี้ทางเข้าโรงเรียน CSVPA นะครับ เราก็จะต้องมีป้ายนะครับ Visitor ว่า Security ของที่นี่เขาให้ความสำคัญมากนะครับ เราจะเดินดุ่มๆมาเข้าตัวอาคารอะไรเงี้ยไม่ได้นะ เขาไม่ให้ อันนี้เป็นห้องเรียน Fashion Design นะครับ Facility สำหรับ Fashion Design หรือคุณครูอาจารย์ Open Mind มากนะครับเขาบอกว่าที่นี่ใช้หลักสูตรของ UAL ดังนั้นเนี่ยมันคือ level ที่ก่อนที่จะเข้า UAL นะครับ
Here, so level 3 is the year before they go to university, which is level 4, obviously. So we are spending a year with them. We really work on projects that make sure a student has the right mind to study fashion.
มาเซอร์ไพรส์คิมนะครับว่าอยู่ๆเราก็โผล่มาหาคิมเลยไปถามกันว่าคิมเรียนที่เป็นยังไงบ้าง
ต่อไปเราจะไปดูห้องเรียน Graphic Design กันนะครับ เพราะว่านักเรียนของเราเนี่ยจะเรียนอยู่ที่ห้องนี้ เราไปย่องดูน้องกันครับ ตรงนี้หรือเปล่า หรือว่าตรงนี้
เรามีนักเรียนอยู่ที่นี่
เรามีนักเรียนอยู่ที่นี่ มาเซอร์ไพรส์คิมนะครับ
ตอนแรกผมกะจะมาเซอร์ไพรส์น้องคิมนะครับนักเรียนของเราที่นี่ปรากฏว่าเซอร์ไพรส์กว่าครับวันนี้น้องไม่อยู่ แต่ก็ต้องบอกว่าห้องเรียนที่นี่ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะครับค่อนข้างจะ compact size มากเลย แต่อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ Mac หรือว่าอุปกรณ์การเรียนอย่างอื่นครบครันเลย และที่สำคัญพอมันห้องเล็กๆเนี่ยผมว่าเขาสามารถเดินไปคุยกับคุณครูได้ง่ายนะแล้วในส่วนของห้องนี้นะครับเป็นห้อง 3D แล้วก็ Fine Art นะครับซึ่งผมไม่เคยเห็นห้อง die cut หรือว่าอุปกรณ์การทำ die cut 3มิติใหญ่เท่านี้ในโรงเรียนมัธยม แล้วมีอุปกรณ์ครบขนาดนี้มาก่อนนะครับว่ามัน อยากมาเรียนเองเลย คุณครูที่นี่เขาจะดูเรื่อง portfolio ในการยื่นเข้ามหาวิทยาลัยด้วยนะ สายที่จะเข้าอยู่ทางศิลปะเนี่ย portfolio มีความสำคัญมาก และที่นี่เนี่ยผมว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่อง portfolio การเรียนศิลปะนะครับจะต้องเข้าใจว่าเรามีแนวความคิดแบบไหน ถึงถ่ายทอดออกมาแบบนี้ มันไม่ได้ทำแบบมั่วๆแล้วออกมาแล้วบอกนี่คือศิลปะนะ ดังนั้นการที่จะเรียนรู้ว่าเราจะถ่ายทอดความรู้สึกของเราออกมาเป็นชิ้นงานเนี่ยมันต้องมีการไกด์โดยผู้รู้คุณครูที่นี่เขาทำหน้าที่นั้นครับทำให้เราเข้าใจว่าความคิดมันเดินทางออกมาเป็นศิลปะได้ยังไง แล้วก็สำคัญมากๆเลยในการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของศิลปินดังๆ หรือว่าศิลปินในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำอะไรมาบ้างเขาคิดอะไรแล้วถ่ายทอดออกมาเป็นศิลปะได้ยังไง
ตรงนี้ก็จะเป็นอีก campus หนึ่งของ CSVPA ครับ เป็น Dance Studio เราจะไปดูเด็กที่เรียน Performing Arts กัน
Just to say to you, what do we do here at CSVPA? Well, we mainly life transforming experiences for every student who walks through the door. Learning should be fun. Education should be fun. People, when they come and walk through the door, should be excited by what they're learning academically, intellectually, artistically. And that's what we want for every student that comes to CSVPA.
เราไปดู CSVPA มาเรียบร้อยแล้วก็ต้องบอกว่าน่าเรียนทั้งตัวเมืองก็น่าอยู่สำหรับสายที่อยากจะมาเรียน art ผมว่าตอบโจทย์สุดๆเลยอะโดยเฉพาะพวกดราม่าหรือว่าพวก graphic design ผมว่าน่าสนใจดีนะ อิจฉาเด็ก เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันเป็นบรรยากาศที่แบบมันคลาสสิกดีนะบรรยากาศดีมาก และนี่คือ
แดดมาแล้วมันก็
มันก็อบอุ่น แล้วก็ตรงนี้ก็มีคาเฟ่คุณลุงคุณป้านั่งกินกันแบบอร่อยๆมีโทนี่แอนกาย เด็กรู้สึกเครียดก็มาตัดผมทำผมทำสีผมตรงนี้ พูดไปเรื่อยจริงๆเลย